ค่ะยินดีต้อนรับสู่การดูดวงนะคะ มาดูสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน เขาคนนั้นอะจริงจังจริงใจกับคุณแค่ไหน เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ขอดูคุณก่อน คุณอะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี เออ รักตัวเองเป็น มีตัวเลือกเข้ามาเยอะด้วยนะ และว่าสนุกสนานกับชีวิต เป็นคนที่มีเสน่ห์อะ เออ อยู่เฉยๆก็มีคนมารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เปิดใจให้กับใครได้ง่ายๆ เก้าถ้วย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องบอกแบบนั้น แล้วก็เป็นคนที่ขยันหาเงิน เก็บเงินเก่งมาก รู้จักการใช้จ่าย แต่บทเวลาจะซื้อก็แหลกลานเหมือนกันนะ ก็ซื้อเท่าที่อยากได้มีอะไรป่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีการวางแผนการเงินที่ดี เก็บส่วนเก็บใช้ส่วนใช้ ถ้าเก็บแล้วไม่ใช้จะเอาไว้ใช้ชาติหน้าหรือยังไง นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะตอบโจทย์ในชีวิตของตัวเองในแต่ละครั้ง <laughs> ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้กำลังใจตัวเองว่าฉันพลาดไปแล้วอ่ะกับการซื้อ แต่ฉันจะให้กำลังใจในมุมบวกว่า ฉันจำเป็นจะต้องซื้อชาตินี้ ไม่งั้นฉันจะไม่ได้ใช้ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วว่าคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วยอ่ะ เพื่อนหรือกัลยาณมิตร อืม มีความเป็นห่วงเป็นใย จิตใจดี มีความรักอยู่ในใจเสมอ ความรักของคุณอ่ะ มันไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในรูปแบบ ชู้สาวหรืออะไรขนาดนั้นน่ะ คุณรักได้ทุกอย่างอ่ะ ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ คุณก็สามารถที่จะโอเค มันเป็นโอกาสของตัวคุณเองด้วย คุณมองว่าการมีมิตรน่ะ มันดีมากกว่าการมีศัตรู ก็เลยมีมิตรเยอะ <laughs> แล้วก็มีความสุขทุกครั้งกับการให้ ไม่เคยขี้เหนียวเลยบางคนใช่ไหม ก็ก่อนจะให้อะไรใครคิดแล้วคิดอีก ให้เขาทำไม เขาก็มีเงินปะ แล้วให้เขาไปแล้ว แล้วเราอะ ถ้าเกิดวันหน้าวันหลังเราเดือดร้อนเราจะไปพึ่งพาใคร โอ้โห เราจะคิดขนาดนั้นให้ของคนแค่นี้เนี่ยนะ คุณไม่ได้คิดแบบนั้นนะ คุณก็มองว่า เอ้ย มันคือน้ำใจเล็กๆน้อยๆ คุณมีความสุขกับการให้ และก็เป็นผู้ที่รับฟังคนอื่นเป็นด้วยนะ ไม่ใช่ เออ จะไปจัดคนนู้นคนนี้ ถ้าฟังแล้วไม่ถูกหู เอ้ย ไม่ใช่หรอก มันต้องอย่างนี้อย่างนี้สิ เปล่า คุณก็จะฟังในสิ่งที่คุณเข้าใจในแบบนึง แล้วก็คนอื่นพูดก็อีกแบบนึง เฮ้ย เรามาแมทกันดูดิว่าไง มันคล้ายๆกันหรือเปล่า หรือแง่คิดของเขามันได้มุมมองอีก ก็โอเคไง ก็ฟังต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในด้านความคิดมากๆ คือคิดเป็น แล้วก็ไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ปิดคนอื่นด้วย เป็นผู้รับฟังที่ดี เฮ้ย ชีวิตคุณดีนะ แล้วคุณก็มีในเรื่องราวของค่าใช้จ่าย การเดินทางอะไรมากมาย คุณก็เลยพยายามที่จะสร้างตัวตนอะให้เก่งในเรื่องของการทำงานการหาเงินของคุณน่ะ การเรียนรู้ของคุณไม่จบสิ้น ไม่ว่าคุณจะเอ่อมีความรู้มากน้อยขนาดไหน หรือมากแล้วอ่ะก็ยังหาอยู่เรื่อยๆ เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ เพราะความรู้อ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุด คุณไม่เบื่อนะ กับการที่จะต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ แต่บางครั้งอ่ะ ถ้ามันเหนื่อยเกินคุณจะวางไว้ก่อน ไม่สนคือไม่สนนะ แต่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาทำ ช่วงเวลาพักก็คือเต็มที่เหมือนกัน กิน เที่ยว ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องราวของตามเทคตามบาร์หรืออะไรอย่างนั้นนะ คุณจะออกแนวเป็นแบบธรรมชาติ การฮีลตัวเองในที่เงียบๆ น้ำตก สายธารริมน้ำทะเล ภูเขา อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ในภาพจะเป็นอย่างเงี้ย ชอบเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำ อาจจะมีสายพญานาคด้วยก็ได้นะ เวลาฝนตกอ่ะจะมีความสุขสดชื่นมากๆเลย ลองสังเกตตัวเองให้ดี แล้วไปดู อันนี้คือคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูเขาคนนั้นดี เขาคนนั้นน่ะ คนที่กำลังดิวกันอยู่อะ ที่ยังไม่มีสถานะ เขาเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือเปล่า แล้วก็พลังงานเขาแลเป็นแบบใช้ความคิดอะ ไม่ค่อยพูดเยอะ แต่ความคิดของเขาอะ มันจะออกแนวเป็นแบบเถนตรงเลยนะ ไม้บรรทัดเรียกพ่ออะ คือนอกกรอบไม่ได้อะ ยังไงอย่างนั้นเลยอะ ตามระเบียบมากๆเลย เหมือนจะเกิดมาเพื่อกฎระเบียบจริงๆ แล้วก็ ใช้ชีวิตเป็นแบบอนามัยมากอะ ทำงานกลับบ้าน ดูแลตัวเองนอน ไม่เกินสี่ทุ่ม กินนมก่อนเข้านอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แล้วเขาก็อ๋อชอบ ใช้พลังงานในตอนกลางคืนบ้างในบางครั้งนะ บางคืน ในการทำงาน หรือเขาเป็นคนที่มีเซนส์ เนี่ยไพ่เดอะมูนเนี่ยมีเซนส์นะ เซนส์ของเขาแรงด้วย จนบางครั้งอ่ะตัวเขาเองอ่ะเขาก็งง เอ๊ะ เขาเป็นเดจาวูหรือเปล่าเนี่ย บางครั้งเขาก็เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือภาพนั้นน่ะ ที่เห็นมาเมื่อเร็วๆเนี่ย ทำไมเหมือนฉัน <laughs> เคยเห็นมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเป็นคนแบบนั้น และเขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย ใช้ชีวิตเป็นแบบสนุกสนานร่าเริง ไม่อยากเครียดเยอะ <laughs> เพราะว่าชีวิตน่ะมันเครียดมามากแล้วไง แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอ๋อ คนคนนี้เป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะ อืม แล้วก็ไม่ค่อยพูด ชอบอยู่คนเดียว อย่างนั้นน่ะ บางครั้งอ่ะ เขาไม่อยากให้ใครมาล่วงรู้ชีวิตเขาเยอะแยะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้าไปในชีวิตเขาได้ง่ายๆนะ พูดคุยดีกับทุกคน แต่การที่จะไปรู้รายละเอียดดีเทลเขาอะยากมาก เพราะตัวเขาอะชอบส่องคนอื่น <laughs> เขาไม่ชอบให้คนอื่นมาส่องเขา แต่เชื่อเปล่าว่าเขาชอบส่องคุณ ส่องทำไมอะ ก็ยังไม่มีสถานะก็ต้องส่องก่อนปะ เพื่อจะได้รู้ว่าควรจะต้องดำเนินความสัมพันธ์ยังไงกับคุณต่อไป เออ แลว่าต่างคนต่างแอบส่องกันนะ เพราะมันขึ้น The Lover ใช่ไหม มันไม่ใช่ข้างเดียว คุณก็ส่องเก่ง เขาก็ส่องเก่งหนักยิ่งกว่าอีก ขนาดไม่ค่อยพูด ใช่ ถนัดส่อง หม่อมถนัดส่อง <laughs> คล้ายๆกับหม่อมถนัดเสือกนั่นแหละ เออ แล้วก็ไอเนี้ยค่ะ Wheel of Fortune เพราะฉะนั้น เอ่อ ในการมาพบมาเจอกันระหว่างคุณกับเขาอะ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้ คือการเวียนมาของอะไรเอ่ยนะ ดูซิ คนที่แลว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน มันเป็นพลังงานบวกนะ คุณกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง หรือเขานั่นแหละ ดึงดูดคนที่มีความเกี่ยวข้องอะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนอะ เชื่อมโยงกันแน่นอน ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุและผล เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเขาอะ ดีขึ้น เดินหน้าต่อได้ มีอะไรหลายอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปจากคำพูดของคุณ ความคิดของเขาประกอบกันด้วย เอามาแมทกันเห็นไหมของเขาอะ The Chariot การเข้ามา คุณก็สานต่อด้วย The Sun เข้าไป โป๊ะ โอ้โห ทีนี้ชีวิตบรรเจิดเถิดเทิงไปเลย คือเรื่องเก่าๆของความผิดหวังเสียใจในอดีตไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาอะ ได้เลือนหายมาลายกบไปสิ้น เพราะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตแล้ว แล้วตัวคุณอะก็มีความกังวลใจนิดนึงว่า คนคนนี้เขาคุยกับเราอะ เขา เขามองเราเป็นยังไงนะ ไม่รู้เลยว่าชอบหรือว่าแค่คุยไปอย่างนั้นงั้นแหละ หรือว่าก็เป็นแค่คนคุยแบบไม่มีสถานะแบบเนี้ย ซึ่งตัวเขาเขาก็คิดนะว่า เฮ้ย เขาแรกๆเขาไม่น่าจะมีใจให้กับคุณอ่ะ เขาก็คุยไป เพราะก็คุยได้ไง เขาเป็นคนที่ว่าชอบคุยแหละ ชอบอวด ส่วนคุณก็ฟังคุณก็สนุกสนานดี ก็ดีกว่าอยู่คนเดียวอ่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วไง ในใจของเขาอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกหรือเปล่า เปล่า เขามองว่าเหมือนกับคนทั่วไปแรกๆอ่ะ ก็คือพลังงานดีพลังงานสดใสน่ารักไม่ได้คิดอะไรจริงๆ แต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้ว เพราะมันขึ้นไพ่ The Star The Star ก็คือความหวังสิ่งใหม่ๆ ความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้นะ อุ้ย Devil เขามีใจให้กับคุณแล้วล่ะ อันเนี้ย แล้วก็ออกแนว สิบแปด บวกด้วยนะ สิบแปด บวกบวกไปเลย อย่างนั้น เพราะด้วยอะไรอ่ะ เออ คุณเป็น Queen of Cup อ่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับสองบุคลิกอะนะ เป็นแม่ก็ได้ <laughs> เป็นคนรักก็ดี แล้วก็เป็นผู้ให้อ่ะ แต่บางครั้งอ่ะ คุณก็แลว่านิ่งๆเฉยๆอ่ะ ไม่ได้สนใจอะไร ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเกี่ยวในชีวิตมากมายวางตัว แต่จริงๆแล้วถ้าคุยกับคุณอ่ะ แล้วก็สนิทพอจะรู้ว่าคุณใจดีมาก คุณไม่ได้แยกชนชั้นสักขนาดนั้น เพียงแต่ว่าไม่ได้ที่จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตมากมาย จะมาคุยมั่วซั่วมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็โดนยืมเงินหลอก นั่นแหละ คือสิ่งที่คุณเคยโดนมาเมื่อในอดีต แต่ก่อนอาจจะเป็นแบบเวลารับฟังใครอ่ะ คุณอ่ะ ก็จะเอาตัวเองอ่ะ เข้าไปร่วมอินเข้าไป แต่พอมาหลังๆ อินทีไรกูเสียเงินทุกที ไม่อินดีกว่าวะ แค่รับฟังแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องของเขา แค่รับฟังก็พอ เราไม่ใช่เจ้าของชีวิตเขา เราไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ เดี๋ยวมันบานปลาย <laughs> นี่ไง เนี่ย แต่ก่อนน่ะช่วยเขาไปหมด ตอนหลังแบบเก็บเงินดีกว่า เก็บใส่กระเป๋าแล้ว ไม่เอาแล้ว ช่วยเขามากๆ แล้วเขาก็วิ่งหนีหายไป อันนี้ไพ่ขึ้นมานะ ก็จำเป็นจะต้องอ่าน ทีนี้ไปต่อมาคั่นเวลาทำไมเนี่ย เขารู้สึกว่าเขามี passion กับคุณน่ะ เขาอยากที่จะกระทำอะไรบางอย่างกับคุณ กระทำอะไรวะ อยากเริ่มต้นในการพูดคุยมากกว่าคนคุยแล้วแหละ ไม่เป็นคนคุย และเป็นคนอะไรอะ คนของใจเปล่า เออ ใช่ สิบถ้วย เขาอยากเป็นคนของใจของคุณแหละ ให้เธอมาเป็นแม่ยกจะยกให้เธอทั้งใจ ประมาณนั้นเลย ส่วนตัวคุณก็บอกว่าทำไมแกเพิ่งคิดได้เนี่ย ฉันรอมาเนิ่นนานแล้วนะ ฉันยืนคุยแล้ว นั่งคุยก็แล้ว ก็ยังคุยอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จะคุยเลยนักหนา ดี ถ้าเป็นคนของใจ มันก็โอเคนะ แต่คุณไม่ได้รับรู้หรอก คุณไม่มีวันที่จะได้รับรู้ เพราะเขาจะไม่พูด แล้วเขาจะทำยังไงอะ ให้คุณได้รับรู้หรือเปล่า หรือว่าให้งงๆไปอยู่อย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าให้บรรยากาศอะพาไป จะไม่กระโตกกระตากนะ จะเป็นรักแบบเงียบๆ แบบสงบนิ่งอ่ะ เหมือนยืนไว้ทุกข์อย่างนั้นเลยแหละ เออ แล้วคุณ แล้วคุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองแหละว่าคนคนนี้ เขาอ่ะกำลังส่งสายบางอย่างให้คุณได้ทราบว่าเขามีใจให้กับคุณนะ แต่ไม่กระโตกกระตากนะ ต้องเงียบ เพราะถ้ากระโตกกระตากคนคนนี้เขาจะเป็นแบบ รับไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่วุ่นวาย เขาจะปรับ balance ชีวิตของเขากับงานให้ดี ถ้ามันวุ่นวายเยอะ เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ก็ต้องมาถามมากมาย คอยมาจับจ้องดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ ไม่ชอบ เดี๋ยวถ้าพร้อมเดี๋ยวจะเปิดตัวเอง และบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนป่ะ เนี่ยคนสองคนป่ะ จำเป็นป่ะ จะต้องไปบอกใครต่อใครว่าคบ จำเป็นป่ะ จะต้องไปบอกกับใครต่อใครว่าตอนนี้เลิก เรื่องอะไรก่อน เขาเป็นคนแบบนี้ แล้วเขาก็จะทำงานของเขาต่อไป เขาจะเอาเป้าหมายของเขาก็คือการทำงานเป็นหลัก เรื่องความรักเป็นรองนะ ต่อให้คุณมีสถานะ เขาก็ยังเหมือนเดิมนะ เขาจะไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองอ่ะ คุณจะไหวหรือเปล่า ขึ้น Death and Reverse ยังไม่ทันจะครบเลย สัญญาณก็มาแล้ว ว่าคุณจะไหวหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ไหวอ่ะ คุณก็คุยต่อไป ไม่ต้องไปมีสถานนุงสถานะกับเขาหรอก เดี๋ยวชีวิตของคุณอ่ะ มันจะขาดความสุขเอานะ ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกไหม เพราะบางครั้งอ่ะ เขาก็แค่โฟกัสในเรื่องงาน แต่ถ้าเป็นคนรักของเขาแล้ว เขาก็มีเวลาให้บ้างอะแหละ นิดนึง ไม่ได้มากมาย เวลาคิดถึงก็เอารูปขึ้นมาดู ได้ ไม่ผิดกติกา อันเนี้ยสิ่งที่เขามอง แต่เชื่อเถอะว่าการคุยระหว่างคุณกับเขาอะ เขาไม่ใช่รู้สึกแค่เพียงคนคุย แต่เขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันกับคุณนะ ผูกพันแบบแปลกๆ ซึ่งเขาก็ไม่เคยที่จะเอาตัวไปผูกพันกับใคร เขาชอบอยู่ของเขาคนเดียวแบบนั้นในห้อง แล้วก็นั่งคิดอะไรไม่รู้ ในเรื่องราวของความผิดหวังเสียใจ ในเรื่องราวของอดีต เขายังคงที่จะยังไม่หลุดซะทั้งหมดนะ ห้าเหรียญน่ะ แล้วก็ยังมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ ไหวไหม ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวบางครั้งก็ด้อยค่าตัวเองด้วยนะ เกิดมาชาตินี้ทำไมชีวิตเป็นแบบนี้วะ เมื่อไหร่จะรวย หวยก็ไม่ได้ซื้อนะ เออ แต่ก็ขยันทำงานอะ แต่ก็ยังไม่รวยสักที เป็นเพราะอะไรอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ว่าคำว่ารวยของเขามันอาจจะไกลกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ไง ของเราแค่รวย คำว่ารวยของเราก็คือมีกินมีใช้มีเก็บ เนี่ยก็ถือว่ารวยแล้วล่ะ ไม่รู้นะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ของเขา The Magician เนี่ย คำว่า The Magician อ่ะเขาอยากจะเสกอะไรก็ได้นะเว้ย ในความหมายอ่ะ นั่นแสดงว่าเงินของเขามันจะต้องเยอะแหละ มันเป็นแบบ infinity ไง ไม่รู้จักจบสิ้น แล้วเมื่อไหร่จะรวยของเขาเนี่ย มันคาดคะเนยาก บางครั้งเขาก็เป็นคนที่อารมณ์เป็นแบบสุดโต่งนะ บอกให้ฟัง แต่พอเวลาคลื่นสงบ อารมณ์ของเขาลง เขาจะเป็นคนที่ใจดีมากๆ ขี้สงสารด้วย อืม ปลอบประโลมก็เก่ง แต่บทถ้าเวลาเขาเจ็บอ่ะ คุณจะไม่ได้เห็นเขาหรอก เขาจะไม่ให้คุณเห็น เพราะเขามองว่ามันแลอ่อนแอ เขาจะให้คุณเห็นมุมนั้นไม่ได้ คุณจะต้องเห็นมุมที่เขาเป็นผู้นำ เป็นผู้ที่มีความมั่นคง เป็นผู้ที่อะไรก็ฆ่าไม่ตาย เขาจะอยู่เป็นนิรันดร์แบบนั้น คุณก็เริ่มแบบ เอ๊ะ จะไหวไหมเนี่ย กับคนคนนี้ เพราะสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการคนรักแบบครอบครัว มีเวลาให้กัน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน แต่ถ้าเขาบ้างานขนาดนั้นน่ะ แล้วเราไปอยู่ในชีวิตของเขาอะ เราก็คงจะไม่ได้สร้างความสุขให้กับเขาหรือเปล่า เพราะเราจะเรียกร้องแหละ เรียกร้องอะไร หนึ่ง หันหน้ามาคุยกันก่อนซิ จะทำงานไปไหนมากมาย ส่วนตัวเขา เขาก็จะมองว่าคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า เวลาทำมาหากินมันก็จะต้องเก็บเงินเพื่ออนาคตของเราอะไรอย่างนั้น หรือจะเป็นแค่เพียงคนคุยไม่มีสถานะก็ได้นะ ก็ได้แค่คุย แต่ถ้าจะอยู่ในชีวิตของเขาจริงๆอ่ะ เป็น The Empress อ่ะ เป็นเมียเขาอ่ะ ไม่ได้เป็นแม่นะ ก็จะต้องเข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ย เออ คุณจะรับกับเขาได้ไหม เขาไม่มีมุมหวานชื่น บางครั้งออกแนวซีเรียสด้วย เขาจะปิดประตูใส่กลอนของเขาไว้ เวลาทำงานอยู่ในห้องไม่ต้องมากวนนะ เดี๋ยวเสร็จเราจะออกไปทำการบ้านกับคุณเอง <laughs> คุณก็จะมองว่า โอ้โห แม้กระทั่งการอยู่ด้วยกันยังกดขนาดนี้เลย ทำไมนะ ฉันต้องมาชอบคนแบบนี้ด้วย นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก เขาจะเปลี่ยนตัวเองไหม สามดาบ ยาก ยาก บอกได้เลย ความเป็นตัวตนของเขาสูง คุณจะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจเขา ดูแลเขาได้ แล้วก็จะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบรู้คุณค่า เนี่ย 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 การที่จะได้เลื่อนสถานะกับเขา เขาจริงจังกับคุณนะ คุณพร้อมจะจริงจังกับเขากลับหรือเปล่า แต่คุณมองว่าสิ่งที่ฉัน manifest ไว้ไม่ใช่แบบนี้นี่ว่า ฉัน manifest คนที่จะมาเป็นคนรักที่มีเวลา support ให้กับฉันด้วยแบบ เป็นไง วันนี้กลับมาเหนื่อยไหม ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ หืม เด็กดื้อ ฉันจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับเธอบ้าง หรือเครียดไม่สบายหรือเปล่า ไปหาหมอไหม หรือว่าไปทานข้าวกัน เผื่อจะได้ดีขึ้น ไม่มีนะอารมณ์นั้น ของเขาก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เป็นอะไร ไม่สบายเหรอ ไปหายากินนั่นไง วางไว้ตรงนั้นน่ะ แล้วยังไงก็อย่าลืมห่มผ้าอาบน้ำนอนด้วยนะ ห่มผ้าอาบน้ำนอนอะไรวะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าไข้ขึ้นเหงื่อแตกอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอนอย่างนี้ ส่วนตัวเขาก็นั่งทำงานต่อไง <laughs> เนี่ยแหละ คู่ของคุณ เขาจะให้สถานะคุณแบบเนี้ย และเขาก็จะมองว่าเนี่ยแหละ การที่จะเป็นคนรักที่ดีจะต้องเข้าใจเขา เขาดูแลคุณแล้วนะ มีบ้าง มีบ้าง การให้ดอกไม้ การให้กำลังใจ การให้คำหวานๆน่ะ หนึ่งปีครั้งหนึ่ง สิบสี่ กุมภาหรือวันที่คบกันน่ะ เขาจะมีคำพูดนั้นน่ะให้กับคุณ อยากฟังซ้ำเหรอ ว่าจะพูดว่าอะไร ไม่ได้นะ เขาไม่พูดแล้ว พูดนิดเดียว คุณอาจจะต้องบันทึกเสียงไว้ฟังอะค่ะ แต่คุณน่ะมีค่าต่อใจเขามากๆเลยนะ เขาอะเก็บความรู้สึกเนี่ยไว้เนิ่นนานมากเลยอะ และเขาอะก็ประทับใจในความเป็นคุณ คือคุณอะไม่ได้ไปสุงสิงกับเขาเยอะ คุณไม่ได้ตามเขา คุณไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขาเลย ในใจคุณก็จะบอกว่า ถ้าเรียกร้องไปมันก็ไม่ได้ ไม่เรียกร้องถ้าจะดีกว่า คือรู้อะ มองเขาออก เขาก็ยิ่งมองใหญ่ว่า คุณเนี่ยมีความเข้าใจเขามากที่สุดเลยอะ เขาไม่เคยเจอใครที่จะเข้าใจเขาเท่ากับคุณเลย เนี่ยแหละ คนที่ตามหามาเนิ่นนานแล้ว เขาตัดสินใจไม่ผิดหรอก แต่คุณน่ะกำลังที่จะเสี่ยงแล้วแหละ <laughs> ที่คุณจะเข้าไปอยู่ในโลกของความสงบกับเขาอะ คุณคิดให้ดีนะ ไพ่พระกับจัสติกเนี่ย ถึงขั้นแต่งงานจดทะเบียนเลยนะ เขาจริงจังกับคุณนะ นี่ไง เขาจะพัฒนากับคุณเกินคนคุยแล้วก็จริงจังมากๆ <laughs> จนบางครั้งคุณอาจจะมองว่า ถ้าฉันกลับลำตอนนี้มันจะทันไหมอะ ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะเขาจะไปดักคุณ เขาจะไม่ให้ เนี่ยจริงๆด้วย เนี่ยคุณเดินไปเขาก็จะมาดักตรงนี้ จะไปไหน ก็ต้องการสถานะ ไม่ใช่เหรอ หันหน้ามาซิ ไม่หันมาฉันจะดักอยู่อย่างเงี้ย เข้ามา มาเป็นคนรัก มาเป็นทวินเฟรมกัน มันจะไม่ยากแล้ว นี่ฉันอุตส่าห์รียูเนียนมาหาเธอแล้วนะ ฉันทำเพื่อเธอแล้วนะเนี่ย <laughs> คุณก็มองว่า ฉันไม่น่าไปร้องขอต่อพระแม่ลักษมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ฉันน่าจะไปขอว่าขอให้ move on ได้สำเร็จมากกว่า ฉันกำลังที่จะขอพรผิด ไม่เป็นไร พระแม่บอกอดทนไปเถอะลูก ไหนๆก็ขอมาแล้วอ่ะ ถ้าเอากลับมาแม่ก็ไม่รับแล้วนะ เพราะแม่ไม่รู้จะเอาเขาไปคืนที่ไหน <laughs> แม่ก็สับสนเหมือนกันแหละ ว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้น อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random <coughs> ลองมาดูไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าจะบอกว่ายังไง ไพ่นางฟ้าบอกว่า นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาบอกแล้ว Express your love เนี่ยเดี๋ยวเขาจะรีบเข้ามาหาคุณแล้วดีไหมล่ะ เนี่ยเขาจริงจังกับคุณมากเลยนะ เขาจะขึ้นทางด่วนมา ปิ้ว แต่เขาจะขึ้นมาในช่วงวันหยุดต่อเนื่องอ่ะ ที่ฟรีอ่ะ ไม่เสียตังค์ Playfulness จะมีความสุขกันแล้ว จะได้เลื่อนสถานะจริงๆด้วยไง เขาจะจริงจังกับคุณละ ไปเป็นครอบครัวกับเขานะ ครอบครัวแฮปปี้อ่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยเซอร์จริงๆเลย การเงินก็ดี ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะเขาจะอยู่แต่บ้าน <laughs> แต่มันเป็นความรักที่คุณร้องขอมา คนที่ใช่อ่ะ เขาเป็น true love ของคุณนะ อืม ยินดีด้วยนะคะ ล่วงหน้าเลย ลองไปดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แพนจะดูให้ ตั้งใจดูให้สุดๆเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งไพ่จะบอกว่าเขารู้อะว่าเขาข้ามเส้นกับคุณ เออ แล้วเขาก็อยากรู้สึกกับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วย ก็คือตอนนั้นน่ะเป็นแค่คนคุย แต่ตอนเนี้ยต้องการมากกว่านั้นน่ะ เขาอะรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ แล้วเขาก็ต้องการที่จะให้คุณน่ะเป็นคนรักของเขา คุณน่ะได้เข้ามาใกล้กว่าใครๆแล้วนะ ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วแหละ เขาจะรอสัญญาณจากคุณนะ เออ คุณอนุญาตให้เขาเข้าไปในชีวิตคุณได้แล้ว เขาก็บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย แต่เขาล่ะจะดีที่สุดสำหรับคุณหรือเปล่า เขาตอบโจทย์คุณไหมอ่ะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ดูโฆษณาไม่กดข้าม แล้วก็วันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยก็จะไปทำบุญพระแม่ลักษมีนะคะ ถวายดอกบัว สมัครเป็นสมาชิก หนึ่งร้อย บาท แพนก็จัดการให้ได้ถวายดอกบัว แล้วก็ได้เป็นสมาชิกด้วยนะ ก็ได้ร่วมบุญอย่างอื่นได้ด้วย เดือนละหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อย นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกก็จะโอนเข้ามาก็ได้ หมายเลขบัญชีอยู่ใต้รายละเอียด description ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ต่อหนึ่งครั้งก็คือ หนึ่งร้อย บาท แพนจัดการให้ ช่วงนี้ก็จะมีแผ่นทองพระแม่ลักษมีแล้วก็ปลาพิฆเนศนะคะ ก็จะสวยงามอร่ามแท้มากๆเลย ดีมาก แพนก็ใช้อยู่นะคะ แล้วก็สำเร็จผลมาแล้วด้วย ลูกดวงหลายคนก็บอกเช่นนั้นนะคะ หนังสือไพ่ก็มีจัดจำหน่าย คลิปเก่าๆดูได้นะคะ ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless ฝากอีกช่องหนึ่งด้วย ก็คือแพนพรหมยานไพ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม มีหนังสือแล้วก็ไพ่เป็น Pocket Book หกร้อย บาทรวมส่งแล้วนะคะ พื้นที่ห่างไกลบวกอีก ห้าสิบ บาทนะ วันนี้ก็ประมาณนี้เลย ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการดูดวง เพราะมันเป็นโครงการดูไพ่แล้วก็ได้บุญ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะเป็นสมาชิกหรือจะร่วมบุญพระแม่ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ดูโฆษณาอย่างเงี้ยไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็กดติดตามกดแชร์ยิ่งได้บุญใหญ่ เพราะส่วนหนึ่งของรายได้แพนก็นำไปทำบุญให้ แล้วก็แผ่ให้กับทุกๆคนผลบุญนี้ได้ทั่วถึงกันหมด และแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของทุกท่านด้วยนะคะ ง่ายๆเป็นโครงการที่ดีมากๆ ช่วยเหลือผู้ยากไร้อีกต่างหากนะคะ ทุกบุญเราได้ร่วมกันเป็นแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงที่จะทำต่อไป ขอให้บุญกุศลในทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย